ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
เสียงบ่นของปีศาจสีน้ำเงิน ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน ฉันไม่ชื่อว่าเลนอะเธอไม่รู้จักฉันเหรอ คุณเป็นคนงี่เง่ารู้ไหม ฉันจะโจมตีคุณกลับไปยังบ้านเกิดของคุณ อุ๊ยขอโทษค่ะ ฉันเดาว่าฉันคงจะดุนิดหน่อย ไม่ฉันไม่จะเป็นผู้หญิง แต่บางครั้งฉันก็ชอบใช้ความรุนแรง ในบางเวลาแต่นอกเหนือจากนั้น เนื่องจากคุณไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันเดาว่าฉันก็ควรจะแนะนำตนเองก่อน อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ฉันไม่ชื่อว่าเลน และเป็นคนใช้ไม่ใช่สิ เป็นสาวใช้ ฉันเป็นสาวใช้ที่ซื่อสัตย์ต่อจอมมารจีคิมสัน ฉันก็รู้จักกับท่านจีมานานแล้ว ก่อนการสร้างฟ้าและดินบางที มันก็นานแค่ไหนแล้วฉันไม่รู้ หรือมากกว่าที่คุณจำเวลาที่แน่นอนที่คุณเกิด คุณก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่มันเป็นละเว้นคำถามโง่ๆ เพราะว่ามันไม่สะดวก ฉันก็อยู่ยงคงกระพัน เพราะว่าฉันมาจากจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่แห่งความมืด ไม่ ฉันคิดว่าฉันอยู่ยงคงกระพัน ฉันจะไม่ปฏิเสธว่าฉันถูกพาตัวไปที่เล็กๆ และด้วยเหตุผลนี้ฉันจึงทำพลาดครั้งใหญ่ ฉันได้ร่วมมือกับผู้ที่มีความคิดเหมือนกัน เพื่อโจมตีกับผู้ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวใหญ่กว่าฉัน และมองย้อนกลับไปตอนนี้ฉันก็เป็นคนที่งี่เง่ามาก ไอ้สารเลวนั่นทรงพลังมาก และเราก็คิดว่าเราก็น่าจะชนะสองต่อหนึ่ง แต่เขากลับมองพวกเราว่าอ่อนแอ คนที่โจมตีพวกเราก็คือ ท่านจอมมารจีคิมสัน หรือที่รู้จักกันว่าสีแดงแห่งจุดเริ่มต้น และอีกอย่างก็คือสีเขียวแห่งจุดเริ่มต้น หรือมิสซารี่ที่ท้าทายกับท่านจีได้ร่วมมือกับฉันและก็เป็นเพื่อนที่ดีมาก และงานของฉันก็คืองานของมิสซารี่ ส่วนเงินเดือนของมิสซารี่เป็นของฉัน นั่นเป็นวิธีที่พวกเรายังคงทำงานร่วมกันในฐานะเพื่อนร่วมงาน ณ ตอนนั้นมิสซารี่ก็ได้พูดว่าเลนอย่าหย่อนยานและทำความสะอาดให้เสร็จ ฉันจะขอแนะนำให้รู้จัก มิสซารี่เพื่อนของฉันเธอเป็นผู้หญิงที่เลวร้ายมาก อันตรายอันตรายมิสซารี่เป็นคนช่างคิดมาก และเธอก็จับได้เมื่อฉันหย่อนยาน และยากที่จะตามเธอทัน และฉันก็พยายามที่จะทำความสะอาดอีกครั้ง โดยที่เธอไม่โกรธฉัน ใช่ตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการแนะนำตัวมิสซารี่และฉัน ก็ได้แพ้ให้กับท่านจี แต่สิ่งนี้ก็ได้เปิดเผยความจริงข้อหนึ่ง เหล่าปีศาจจะดับสูญเมื่อแกนกลางของพวกมันแตกสลาย แต่อย่างไรก็ตามพวกเราเหล่าจุดเริ่มต้นก็สามารถกลับมาได้จากทุกสภาวะ และฉันก็ได้ยินมาว่า ตระกูลดราก้อนได้สืบทอดความทรงจำและเซนส์บุคลิกของพวกเขา แต่ในกรณีของพวกเรา บุคลิกของพวกเราก็ยังคงไม่บุบสลาย คู่หูของท่านกีซามะ ไอดราก้อนท่านเวลซาร์เคยสอนน้องชายของเธอใหม่ แต่นั่นก็ใช้ไม่ได้กับพวกเราในยุคดึกดำบรรพ์ อย่างจริงจังที่ไม่น่าตื่นตาตื่นใจ ฉันที่ชอบที่จะคุยโวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็น่าเสียดายที่มีข้อเสียอยู่บ้าง มันก็ใช้เวลานานในการกู้คืน แต่คุณก็รู้ว่านั่นมันเป็นปัญหาเล็กน้อย ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ความเป็นอมตะนั้นดีแต่ผู้ที่แพ้ก็ต้องยอมจำนน และในกรณีของพวกเรานั่นก็คือ ท่านกีการเปิดเผยนี้ก็ได้เป็นกุญแจสู่ความสมดุลของอำนาจในหมู่ปีศาจการสร้างสมดุลที่บิดเบี้ยว นี่ก็เป็นความผิดของพวกเราหรือว่าความผิดของเรา อย่างไรก็ตามความคิดเห็นของฉันคือ คุณรู้หรือไม่คุณคงไม่มีอคติกับฉันใช่ไหม หยุดมองว่าฉันเป็นเด็กไม่ดี ที่อยู่นอกประเด็นฉันจะบอกข้อมูลลับบางอย่างเกี่ยวกับปีศาจ นั่นคือวิธีการฆ่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ของจุดเริ่มต้นจะไม่สามารถทำลายได้ แต่ก็สามารถทำให้เป็นทาสได้ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากนั่นมันก็ไม่สามารถบังคับใช้ได้ เท่ากับว่าการเป็นทาสจึงไม่ใช่การเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถไม่เชื่อฟังท่านกีได้ หากฉันต้องการก็ไม่หากฉันต้องการไม่แน่ว่าและในขอบเขตหนึ่งพระองค์ทรงมีอานุภาพที่จะบังคับให้เราทำเช่นนั้น การไม่เชื่อฟังก็เป็นการยุ่งยากเช่นกัน ถัดมา วงตระกูลของบรรพบุรุษโดยปกติ ยกเว้นไอ้งี่เง่า สีดำในจุดเริ่มต้นนัว ในยุคดึกดำบรรพ์ก็ยังมีลูกน้องอีกมากมาย พวกเขาก็มีประโยชน์ในฐานะสาวใช้ เพราะว่าพวกเขาเชื่อฟังคำสั่งทั้งหมดจากผู้บังคับบัญชาที่มีสีเดียวกัน อาจมีความเข้าใจผิดถ้าฉันพูดว่าวางไข่มันก็ซับซ้อนเกินกว่าที่จะอธิบายโดยละเอียด ดังนั้นฉันก็จะใช้คำอธิบายสั้นๆแก่พวกคุณ ปีศาจน้อยแรกเกิดไม่มีสี พวกเขาก็มีความรู้แต่ไม่มีอัตตา พวกเขาก็อ่อนแอ ส่วนใหญ่ก็มักจะถูกเรียกโดยมนุษย์ และถูกเรียกว่าประเภทผู้รับใช้ เมื่อปีศาจเหล่านี้มีสำนึกในตนเอง อัตตา พวกเขาก็จะเรียกว่าปีศาจผู้ปกครองตนเอง พึ่งพาตนเองได้เมื่อวิวัฒนาการเป็นปีศาจที่มากขึ้น พวกมันก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวโดยธรรมชาติ และบุคลิกภาพ และสีของสายเลือดของพวกมันก็จะแยกแยะได้ชัดเจน หรือผู้ที่สูงศักดิ์ก็สามารถสอดแนมและสร้างกลุ่มได้ แต่นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำมิซาลี่ก็ขยันมากจนต้องจัดการฝ่ายของตนเอง พวกมันได้แทรกซึมเข้าไปในสังคมของมนุษย์ และดำเนินการกิจกรรมหลายกลุ่ม เช่น อัครสาวกของเวิร์ด ฉันก็เดาว่าฉันจะถูกส่งต่อความยุ่งยากนั้น เฮ้ยหยุดได้แล้ว ฉันก็เป็นเหมือนกับแบ็ค คุณล้อเล่นหรือเปล่า ฉันมีฝ่ายของตนเองและแบ็คก็ทำให้ฉันโกรธ อย่าคิดอะไรโง่ๆอีกเลย และประณามมัน และต่อมาก็กลับมาเรื่องใกล้ตัว ดังนั้นปีศาจแรกเกิดจึงไม่มีกลุ่ม แต่เมื่อถึงเวลาที่พวกมันจะพัฒนามาเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกมันก็จะมีรหัสสีว่าเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายไหน บางคนก็เกิดมาพร้อมกับสีสัน แต่มันก็มักจะเป็นปีศาจที่กลับชาติมาเกิด เนื่องจากว่าปีศาจเป็นอมตะ พวกมันก็สามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้ แม้ว่าพวกเขาจะตาย แม้แต่ญาติเหล่านั้นก็ยังหายไปหากว่าแกนกลางของพวกมันแตกสลาย อย่างไรก็ตามปีศาจนั่นก็ดื้อรั้น และก็สามารถฟื้นคืนชีพได้หลังจากที่วิญญาณของพวกเขาถูกทำลาย โดยเฉพาะสีที่ใกล้เคียงกับสีหลักของพวกเขา หากพวกคุณโชคดีพอที่จะชนะพวกมันได้ คุณก็จะต้องบดขยี้แกนกลาง อันหนึ่งด้วยจิตานุภาพอ่อนแอ ประเภทผู้รับใช้แรกเกิด คุณไม่จำเป็นจะต้องระมัดระวังตัวมากนัก พวกปลาใหญ่กินปลาเล็กที่รู้แค่ว่าการต่อสู้แต่ไม่มีประสบการณ์ ดังนั้นมันก็อาจจะตายได้ด้วยการทำลายร่างกายของมัน มันก็ไม่มีอะไรต้องกังวล และนี่ก็คือความลับของพวกเรา เนื่องจากเราคิดออกแล้ว ฉันจึงรู้สึกว่าความพ่ายแพ้ของเราก็มีความหมายเช่นกัน แต่ถ้ามันมีอะไรเราก็ทำได้ดี ดังนั้นด้วยจิตวิญญาณแห่งการเสียสละ เรารับใช้ท่านจี และมันก็สนุกกว่าที่คิด ดูเหมือนว่าท่านจีจะตัดสินใจที่จะละทิ้งการต่อสู้ เพื่ออำนาจสูงสุดในโลกใต้พิภพ และทำงานบนโลกพื้นดิน ท่านจีก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมาก ดังนั้นเราจึงต้องอยู่กับเขา ณ ตอนนั้นท่านจีก็ได้กล่าวว่าคุณก็สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ด้วยชีวิตของคุณได้เช่นกัน เขาก็กล่าวมาเช่นนั้น แต่ว่าฉันก็ไม่สนใจเรื่องนั้น และอยากเป็นฝ่ายชนะมาโดยตลอดเวลา ท่านจีไม่สามารถเอาชนะได้ ดังนั้นฉันก็คิดว่าตำแหน่งที่ฉันอยู่ก็ดีที่สุด ถ้าท่านจีแพ้ก็น่าสนใจ ตอนนั้นฉันจึงได้พูดว่าเปล่า ภารกิจของฉันก็คือการรับใช้คุณ คุณคิดอย่างไร มันเกือบจะเหมือนกับสาวใช้ที่สมบูรณ์แบบเลยนะ ว่าไหม คุณก็จะไม่พบกับสาวใช้ที่จงรักภักดีต่อฉันในที่อื่น อย่างน้อยฉันก็คิดอย่างนั้น ถูกต้อง ท่านคือราชา เราเป็นทหารของคุณ ดังนั้นนั่นคือความจริงนิจนิรันดร์และเป็นอมตะ มิสซาลี่คุณแสดงได้ดีมาก มันก็น่าจะมาจากใจ ดังนั้นจึงเป็นความคิดที่ไม่ดี และฉันก็เดาว่าคู่แข่งของฉันก็ไม่ได้ง่ายเลยที่จะรับมือ ดูเหมือนว่ามิสซาลี่จะเชื่อฉัน ฉันก็เลยหยุดโชว์ของให้เธอแล้ว อืม จะทำอะไรได้ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่เลวร้ายระหว่างมิสซาลี่กับฉันจึงคงดำเนินต่อไป และเราก็เดินจากที่แห่งหนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง แล้วก็ตั้งรกรากในฐานปัจจุบันของเรา มันเป็นสถานที่ที่หนาวเหน็บที่สุดเท่าที่สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ได้ แต่ฉันก็เป็นปีศาจฉันก็เลยไม่รู้ว่าอะไร และนั่นก็เป็นเรื่องโกหก เมื่อฉันพยายามที่จะซักเสื้อผ้า และเมื่อฉันแหย่พวกมันด้วยความโกรธพวกมันก็จะแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ฉันโกรธเคืองและฉันก็ทำผิดพลาดไปแล้วแต่ฉันก็สบายดีและท่านจีก็พูดว่าเธอก็ควรระมัดระวังมากกว่านี้นะเกี่ยวกับสิ่งที่เธอทำเลนฉันก็คิดว่าฉันควรจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นสักหน่อยใช่ไหม ท่านจีก็ได้ตักเตือนฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันจึงเริ่มที่จะกังวลนิดหน่อยแต่นั่นก็คือสิ่งที่คนใช้เขาออกมาลูกน้องของฉันก็ทำให้มันง่ายสำหรับฉันดังนั้นฉันก็ไม่เคยล้มเหลวเลยตั้งแต่นั้นมาและฉันก็โตแล้วด้วยงานของฉันก็ไม่ใช่แค่การซักเสื้อผ้าเท่านั้นและเราก็เก่งจนใครๆก็บอกว่าเราเป็นเมดอเนกประสงค์และเราก็ยังซักผ้าร้องเพลงเต้นรำเล่นดนตรีและวิจิตรศิลป์เพื่อตอบสนองความต้องการของท่านกีการทำอาหารและการซักเสื้อผ้าก็มีบ้างที่ล้มเหลวแต่เราทุกคนก็เรียนรู้จากความผิดพลาดของเราปีศาจก็เหมือนกันลืมอดีตไปเถอะความสามารถพิเศษของฉันก็คือการวาดภาพฉันก็รักการวาดภาพมนาธรรมวันก่อนฉันก็วาดภาพมิซาลี่เป็นนางแบบและเธอก็น้ำตาไหลออกมาเธอพูดว่าฉันโกรธและฉันก็พูดว่า และมันก็ประสบความสำเร็จอย่างมากแต่มิซาลี่ก็พูดว่านี่คุณ มิซาลี่ก็ตกตะลึงแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจความโกรธของเธอมันก็หมายความว่าอารมณ์ของเธอก็อยู่ในความวุ่นวายและนั่นก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับปีศาจรูปแบบมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณฉันก็กลัวความสามารถของฉันไม่จำเป็นต้องพูดว่าเมื่อฉันระบายสีท่านจีหรือท่านเวลซาร์ฉันจะต้องเลือกรูปภาพที่เป็นรูปธรรมและมันก็มักจะได้รับความนิยมอย่างมากเพราะว่าพวกเขาสมบูรณ์แบบมากและมิสซารี่ก็เคยพูดว่าใช่แล้ววาดได้ถ้าใจจดจ่อฉันก็เลยยิ่งรำคาญมิสซารี่ก็พูดอย่างนั้นแต่ก็เช่นเคยฉันจะปล่อยให้มันเลื่อนลอยไป ให้ฉันได้บอกกับคุณเกี่ยวกับงานอดิเรกของฉันอย่างหนึ่งความหนาวเย็นที่รุนแรงนั่นมันก็รุนแรงและไม่เอื้ออำนวยข้างนอกก็เป็นพายุหิมะตกหนักมันเป็นสีขาวบริสุทธิ์ทั้งหมดด้วยฉากหลังเช่นนี้ด้านในของปราสาทจะอยู่ในหมวดฤดูร้อน อันเป็นนิจนิรันดร์เรายังคงเปลี่ยนภูมิประเทศเพื่อสร้างทะเลสาบด้วยชายหาดสีขาวและฉันก็นอนอยู่บนเก้าอี้ชายหาดและก็ได้ปล่อยให้คนจัดเลี้ยงบริเวณของฉันมันเป็นความบันเทิงที่ดีที่สุดและฉันก็สงสัยว่าพลังงานที่ใช้ไปสำหรับงานอดิเรกของฉันมันเป็นอย่างไร และฉันก็ได้หยุดยิ้มไม่ได้เพียงเพราะแค่คิดว่ามันเกี่ยวกับมันสิ่งนี้ก็เป็นความนิยมอย่างมากกับท่านจีและมิสซารี่ก็คิดว่าถ้าเธอคิดถึงสิ่งเหล่านี้เลนคือที่สุดฉันยอมรับ ฉันรู้ว่าเธอยอดเยี่ยมมากเลน มิสซารี่ก็ได้ชมเชยฉันด้วยในอัตรานี้ฉันก็ยังคงใช้งานอดิเรกของฉันในการทำงานต่อไปใช่ฉันมีงานสำคัญที่จะไม่ลืมบางครั้งฉันก็เป็นไกด์สำหรับวันพัวกีฟวันพัวกีฟในช่วงแรกๆก็มีสมาชิกสามคนเจ้ามารสามตนได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะรับประทานอาหารท่านกีท่านเมลิมและท่านลามาลิสด้วย ท่านมิลิมก็เป็นหลานสาวของท่านเวลซาร์และพลังของเธอนั้นก็ยิ่งใหญ่ มีบางครั้งที่เธอสูญเสียการควบคุมและเริ่มอาละวาด และมันก็เกินคำบรรยายแล้วก็สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้ เพราะว่าพวกเราจะไม่ตาย แต่การทำเช่นนั้นได้มันก็ได้ทำลายโลกด้วยตัวมันเอง ดังนั้นในท้ายที่สุดมิซาลี่และท่านเวลซาร์และตัวข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ควบคุมผลการรบ เราจะไม่ทำมันอีก ถ้าท่านลาเมริสไม่ช่วยเรา เราก็คงจะพ่ายแพ้ก่อนที่การต่อสู้จะได้จบลง นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงรักท่านลาเมริสเช่นเดียวกันกับท่านกี แน่นอนว่าเราเคารพท่านเมลิม ดังนั้นเราจึงรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่ได้ทั้งสามคนร่วมกันคำกำจัดความของวันพัวกิฟก็ได้เปลี่ยนไปตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาจำนวนของจอมมารกำลังจะเพิ่มขึ้น และป้องกันไม่ให้มนุษย์ตายจากไปนั่นก็คืองานของท่านกี แต่เขาก็กำลังจะสรรหาคนมาช่วยเขาทำมากขึ้น คนแรกที่ได้มาเป็นจอมมารที่สี่ก็คือ ท่านดาโกลิว อันที่จริงเขาก็เป็นคนที่ทนทุกข์ทรมานมากที่สุดเมื่อท่านกีและท่านเมลิมได้ต่อสู้กัน และพระองค์ก็ยังทรงช่วยเหลือเราป้องกันไม่ให้โลกได้รับผลกระทบด้วย ถึงกระนั้นการปกครองของ ท่านดาโกลิวก็กลายเป็นดินแดนที่แห้งแล้ง และนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ไม่เป็นไร และเขาก็สามารถใช้เวทมนต์ได้ แต่ก็ไม่ได้หยุดการขยายตัวของทะเลทราย ตอนนี้ทุกอย่างก็สงบลงแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยากยิ่งขึ้นในตอนนั้น ฉันก็แค่บอกว่าโชคดี และเชียร์เขาจากระยะไกลๆ จอมมารคนต่อไปก็คือ ท่านลูเมนัสราชินีแห่งฝันร้าย เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของบรรพบุรุษของแวมไพร์ และก็แข็งแกร่งมาก แต่ฉันก็คิดว่าเธอก็ควรจะเป็นคนที่พูดถึงเรื่องนี้ เธอก็ควรจะเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ พระเจ้าที่เกิดมาจากท่านเวลดานาว่าและท่านเวลดานาว่าท่านหาผู้ที่มีปัญญามาสนทนากับท่านด้วยการดำเนินของเทวดาและปีศาจ ความต้องการของเขาก็ได้รับการตอบสนอง เขาจึงพยายามที่จะนำอารยธรรมมาสู่โลก และดูเหมือนว่าบรรพบุรุษ จะถูกคาดหมายว่าจะรับบทบาทนั้น เออล้มเหลวเป็นอมตะและไม่ต้องสืบทอดสายเลือดใดๆ เลยเป็นผลเสียหรืออย่างไร พวกเราเป็นปีศาจยุคดึกดำบรรพ์ไม่มีเพศ ดังนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะไม่ต้องรอเวลาหลายหมื่นปี หรือมากกว่านั้นเพื่อที่จะกำเนิดเผ่าพันธุ์ที่สามารถเติบโตได้บนโลก และฉันก็เคยได้ยินมาหมดแล้ว แต่บรรพบุรุษ ไม่มันยังคงทำการทดลองต้องห้ามเหล่านั้นต่อไป เพื่อที่จะตอบสนองความคาดหวังของท่านเวลดานาว่า ไอสารเลวนั่นก็ชอบการทดลองมากกว่าความเจริญรุ่งเรืองของลูกหลานของเขา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ยากสำหรับฉันที่จะพูด แต่ฉันก็สามารถบอกคุณได้ เขาก็เป็นคนที่น่ารำคาญ และฉันก็ไม่รู้ว่า มนุษยชาติจะต้องพังพินาศกี่ครั้ง เพราะว่าการทดลองของคนงี่เง่าคนนั้น อย่างไรก็ตามมันก็จริงเช่นกัน ที่เพราะการทดลองของไอ้คนงี่เง่านั้น มนุษย์ที่แท้จริง จึงได้สูงขึ้น มนุษย์ชั้นสูงจึงได้ถือกำเนิดขึ้น แม้ว่าจะไม่สามารถสร้างมนุษย์เทพเจ้าอสูรได้ แต่มันก็มีส่วนในการกำเนิดของมนุษยชาติ คุณไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอ คุณถูก ฉันไม่ได้เห็นกับตา ฉันก็เลยไม่เชื่อเหมือนกัน ฉันได้ยินมาว่าบรรพบุรุษได้สร้างสองเผ่าพันธุ์โดยการวิเคราะห์ร่างกายของพวกเขาเอง พวกเขาก็เป็นมนุษย์สูงและแวมไพร์ ไม่ใช่วิธีที่พวกเขาควรจะเกิด แต่ก็เป็นเช่นเดียวกัน กับที่พวกเขาเกิดมาตอนที่ท่านจีถูกอัญเชิญมายังโลก เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ได้แพร่ขยายออกไปแล้ว มนุษย์ชั้นสูงก็ได้สร้างประเทศที่ใหญ่โต และใหญ่กว่ามนุษย์ในทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์จะมีจุดแข็งและจุดอ่อนของพวกเขา แม้ว่ามนุษย์ชั้นสูงจะสืบทอดพลังเวทที่แข็งแกร่ง แต่วิญญาณของพวกเขาก็มีปัญหาอย่างที่คุณเห็น จากความโง่เขลาของการเลือกท่านจีออกมา พวกเขาก็คิดว่าพวกเขาจะเก่งที่สุด แต่คำกล่าวในภพอื่น กล่าวว่าบรรดาผู้ที่ยิ่งใหญ่ไม่สามารถอยู่ได้นานพอ และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาก็ถูกทำลายลงในพริบตา ส่วนแวมไพร์ก็ได้มีปัญหาของตนเอง แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ พวกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ร่างกายที่แข็งแกร่งและเวทมนต์อันทรงพลัง ความเป็นอมตะที่สูงส่ง และจิตใจที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ดีที่พวกเขามีสิ่งเหล่านี้ แต่พวกเขาก็มักจะเสี่ยงที่จะอยู่กลางแสงแดด พวกเขาไม่สามารถเป็นผู้ปกครองสูงสุดของโลกได้อย่างแท้จริง ไอ้บรรพบุรุษนั่นก็ทำการทดลองต่อไป ตอนนั้นฉันก็อยู่ที่นั่น ดังนั้นฉันจึงจำสิ่งที่เขาทำได้ในเวลานั้น วิญญาณจากวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ของแต่ละคุณลักษณะ ได้แยกจากกันและเติมเต็มโลกด้วยองค์ประกอบหลักสี่ประการ วิญญาณเหล่านั้นก็เอาองค์ประกอบเวทมนต์และกลายเป็นจริง พวกเขาก็มีร่างกายอีกในหนึ่งก็คือบรรพบุรุษที่ช่วยให้พวกเขาได้เป็นรูปธรรม จากจิตวิญญาณ โลกจิตวิญญาณแห่งดิน ก็คือคนแคระได้ถือกำเนิดขึ้นมา แอนติบอดี้น้ำ จิตวิญญาณแห่งน้ำ ไซเรนก็ได้ถือกำเนิดขึ้น จากแอนติบอดี้แห่งไฟ จิตวิญญาณแห่งไฟ เอนจิก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา และจากคุณลักษณะของลม จิตวิญญาณแห่งลม ไฮเอลก็ถือกำเนิดขึ้นมาจนถึงตอนนี้ ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่ยอมรับได้ แต่จากนี้ไปก็เป็นความประมาทของบรรพชนก็ได้เริ่มต้นขึ้น ไอ้สารเลวนั่นก็ทดลองผสมผสานเผ่าพันธุ์เหล่านี้ และให้กำเนิดสายพันธุ์ต่างๆ พูดตามตรงสำหรับผู้หญิงอย่างฉันมันค่อนข้างจะน่าตกใจ ผลที่ได้ก็คือการกำเนิดของสายพันธุ์ต่างๆ เช่นคนแคระยักษ์ และสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งมันก็เป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ มีความล้มเหลวหลายอย่างที่ถูกฝังอยู่ในความมืดมิด และต่อมาก็ได้กลายมาเป็นสัตว์ประหลาด ที่เป็นเหมือนกับกอบลิน ท่านจีก็ยังคงกังวลว่าจะปล่อยให้พวกมันอยู่ลำพังไม่ได้ แต่ตราบใดที่ท่านเวลด้านาวาถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง เราก็ไม่สามารถลงโทษบรรพชนได้ จากการทดลองของเขาความหลากหลายก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน อาจกล่าวได้ว่าโลกก็มีความซับซ้อนมากขึ้น แต่ก็น่าสนใจมากขึ้นเช่นกัน ได้สิ ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นสำหรับฉัน มันไม่เป็นอะไรเพราะว่ามันไม่รบกวนฉันเลย และตอนนั้นท่านจีก็ได้พูดว่า ฉันไม่คิดว่าเธอจะชอบดูฉันมีปัญหาใช่ไหม พอในเช่นนั้นฉันก็ตอบกลับไปว่าไม่มีทางไม่มีทาง มันเป็นความเข้าใจผิดของท่านจี ฉันเป็นสาวใช้ที่ซื่อสัตย์ของท่านจี ฉันก็ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับคำหยาบคายที่สวยงาม ความจริงที่ว่าฉันก็สามารถหนีไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ต้องเป็นผลมาจากความพยายามในแต่ละวันของฉัน ฉันจึงรู้สึกกังวลกับบรรพชน เมื่อเขารอดมาจากสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ อย่างไรก็ตามการทดลองของเขาก็ได้นำไปสู่ความหายนะ และชายคนนั้นก็พูดว่าลูกสาวของฉัน เธอคือผลงานชิ้นเอกของฉัน ถึงเวลาการพิพากษาการสลายตัว และฉันก็เดาว่ามันจะต้องมาถึงแน่นอน เพื่อให้ร่างกายของเขาได้กลายเป็นฝุ่นผงโดยลูกสาวของเขา ผู้ชายคนนั้นก็ไปไกลเกินไปแล้ว และฉันก็รู้สึกโล่งใจเช่นกัน และนั่นก็เป็นความลับ นี่คือตอนลับของจอมมารคนที่ห้า ท่านลูเมนัส แต่ก็อย่าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า